สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเริ่มเรียน แกรมม่าหรือ Grammatikk ในภาษานอร์เวย์นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ถ้าหากว่าสนใจเรียนจริงๆ พอเอ่ยถึงแกรมม่าคิดว่ายาก คิดว่าโอ้ไม่อยากจะเรียน แต่ที่ท่านใช้อยู่ทุกวันนั้นก็มีปนอยู่ แกรมม่าปนอยู่นะคะ เพียงแต่ท่านใช้โดยไม่รู้ตัวเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าภาษาพูดมันไม่ต้องใช้ แกรมม่าหรือ Grammatikk มากมายนะคะ ผู้ฟัง ก็พอจะเข้าใจเราได้ถ้าเราสื่อสารได้ สำเนียง การออกเสียง การอ่านได้ถูกต้องทั้งนี้และทั้งนั้น ควรจะเรียนรู้เรื่องของแกรมม่าก่อนอื่นก็ ควรจะเข้าใจความหมายของคำว่าแกรมม่าหรือ Grammatikk ภาษาอังกฤษก็แกรมม่านี่แหละค่ะ แกรมม่าก็คือเป็นหลักของ ไวยากรณ์นะคะ ภาษาไทยก็คือ ไวยากรณ์ไทยหลักภาษาไทย ภาษานอร์เวย์ก็เป็น ไวยากรณ์ของภาษานอร์เวย์นะคะ แกรมม่าหมายความถึงว่าเป็นกฎเกณฑ์ของภาษา รวมถึงการออกเสียงคำศัพท์นะคะ การแต่งประโยค การเรียงประโยค การประสมคำ การเรียงคำให้ถูกต้องในประโยคนะคะ ประธาน กริยา กรรมของประโยค คำที่ใช้ในกาลเวลาต่างๆนะคะ อดีต ปัจจุบัน อนาคตพจน์นะคะ ต้องให้ถูกต้องนะคะ เริ่มจากชนิดของคำต่างๆนะคะ ในภาษานอร์เวย์ก็เปรียบเทียบกับภาษาไทย Ordklasse Substantiv คำนาม Pronomen คำสรรพนาม Verb คำกริยา Preposition คำบุพบท Adjective คำวิเศษหรือคำคุณศัพท์ที่ใช้ขยายคำนามนะคะ Adverb Adverb คือกริยาวิเศษ คำที่ใช้ขยายกริยานะคะ เป็นคำกริยาวิเศษของภาษาไทย Konjunksjon และ Subjunksjon นะคะ อันนี้คือคำสันธาน ภาษาไทยเรา ใช้คำว่าคำสันธานอย่างเดียวนะคะ ภาษานอร์เวย์แยกเป็น ซึ่ง คำสันธานนี่ก็มีลักษณะ แตกออกไปถึง เจ็ดชนิดนะคะ คำอุทานอันนี้ง่ายนะคะโอ้ย อุ้ยเราจะมาเริ่มกันตั้งแต่คำนามเลยนะคะ เราเรียนมาหลักภาษาไทยตั้งแต่ป ห้า เลยนะคะ มันก็คล้ายๆกันนะคะ คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อ คน สัตว์ สิ่งของและสถานที่นะคำนามยังแบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะ คำนามมีสองชนิดนะคะหนึ่ง Fellesnavn คือนามทั่วไป ที่ไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจงเช่น ครู ครูคนไหน ใช่ไหมคะ นก นกอะไร หนังสือหนังสืออะไรล่ะโรงเรียนโรงเรียนอะไรล่ะ คำนามชนิดที่สองคือ egennavn ก็คือ นามที่ชี้เฉพาะเจาะจงลงไปนะคะเช่น ครูพิชยาคือคนนี้แน่นอน นกพิราบเราทราบนะคะนกพิราบ หนังสือภาษาไทยหรือหนังสือภาษานอร์เวย์ ชัดเจนลงไปนะคะโรงเรียนนีโกสกูลล่ะเห็นไหมคะชัดเจนไม่ต้องถามต่อเลยว่าโรงเรียนอะไร ลองดูตัวอย่างคำนามนะคะ En klokke, en bok, en katt, et hjerte, et hus, et brille, en jente, en gutt, en banan, et blomst, et gress, et lys, en kake, en ball, en hund, et fly, et skilt, et bål.